ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านวันหนึ่งที่เรามีเงินมากๆบางคนก็คงจะมีความสุขบางทีเงินหายก็กลายเป็นมีความทุกข์ บางทีคนมาชมมากๆเราก็ไหลไปตามความสุข ไปตามคำชมวันนั้นวันหนึ่งไม่มีคนชมเราก็มีความทุกข์ วันหนึ่งเรามีตำแหน่งสูง เรามีอำนาจเราก็มีความสุขเราคิดอย่างนั้น แต่วันหนึ่งเมื่อเรานั้นไม่มีอำนาจเรากลับกลายเป็นมีความทุกข์ สังเกตอะไรไหมโยม ทุกอย่างเนี่ยมันไหลเข้ามาสู่เราแล้วมันทำให้เรานั้นยึดในตัวเรา ยึดว่าตัวเรานั้นแหมมันยิ่งใหญ่ แต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าวันหนึ่งที่มันเกิดการผันผวนมันจึงเกิดความทุกข์ให้เห็นไปเลยว่ายิ่งยึดมันยิ่งทุกข์ ยิ่งยึดตัวเรามากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทุกข์ ดังนั้นแล้วจะทำอย่างไรดี จงเข้าใจในความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันมีเจริญแล้วมันก็มีเสื่อม มันพร้อมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลาให้บอกตัวเราอยู่เสมอว่าเราคือคนธรรมดา เรามาแค่บนโลกใบนี้เป็นโรงละครโรงหนึ่งเรารับบทบาทอะไรก็แล้วแต่ เราเป็นผู้รู้ผู้ดูอย่าไปอินกับมันมาก ทั้งความสุขทั้งความทุกข์ที่มันปรากฏขึ้นมันก็เปลี่ยนแปลงของมันอยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งที่เรานั้นจำเป็นจะต้องรักษาคือใจของเรา ใจของเราจำเป็นต้องหนักแน่นจำเป็นต้องเข้มแข็งจำเป็นต้องมีสติที่มั่นคง เห็นให้ออกมองบทให้ออกไม่ใช่ตีโจทย์ให้แตกแต่มองบทให้ออกมองให้เห็นว่ามันเป็นโลกโลกหนึ่งมองให้เห็นว่ามันเป็นบทละครบทหนึ่ง มองให้เห็นว่าใจเราตอนนี้มันไปยึดกับคำชมสรรเสริญ อะไรต่างๆหรือเปล่าถ้าเรายิ่งยึดหรือไหลไปตามสิ่งเหล่านั้นเราก็จะมีความทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนของมันอยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่ไปอินกับสุขเราก็ไม่ไปอินกับทุกข์ เราก็มีสติที่จะรับมือกับทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นตามลำดับ ไปเป็นวัฏจักรไปเป็นวัฏสงสารไปเป็นความเปลี่ยนแปลงของมันอยู่ตลอดเวลา เราก็ไม่ไหลหลงมันไปตามนั้นอยู่ตลอดเวลาให้เข้าใจว่าเรามันก็แค่คนธรรมดา แต่เราเกิดมาเพื่อพัฒนา ขอให้เราอยู่ในแนวทางนี้เถิดแนวทางของศีลที่จะคุมกายวาจา แนวทางของสมาธิที่จะคุมใจให้มันเกิดสติ และเกิดซึ่งปัญญาไตร่ตรองในการดำเนินชีวิตให้เรามองโลกให้ออก มองตัวเราให้ออกมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราให้ออกเราก็จะพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นจะผันผวนอย่างไรเราก็เข้าใจมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมดาขอให้เราอยู่อย่างง่ายๆอยู่อย่างสันโดษอยู่อย่างเรียบง่ายเท่านี้ก็เป็นเกราะป้องกันขอให้เรามีศีลสมาธิและปัญญานี่ก็ยิ่งเป็นความป้องกันอย่างอเนกอนันต์ให้กับชีวิตและจิตใจของเราดังนั้นคลายมันออกไป ด้วยปัญญาของเรายิ่งมีปัญญายิ่งคลายออกไปได้แต่หากขาดปัญญาแล้วมันก็ยิ่งยึดยึดยึดเข้าไปใหญ่ มันยิ่งหลุดยิ่งจะหลุดไปจากเราจากไปจากเราเราก็ยิ่งยึดยึดยึดอยากให้มันกลับมาเข้าไปใหญ่มันก็ทุกข์เข้าไปใหญ่แต่ถ้ายิ่งมีปัญญาเสริมเข้าไปเสริมเข้าไปเสริมเข้าไป เสริมสติและทำสมาธิทุกๆวันไว้ เราก็จะเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้วก็วางทุกอย่างมันลงได้ด้วยใจที่เป็นกลางดำเนินหน้าที่ของชีวิตของเราต่อไปณปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีมีความสุขกันณปัจจุบันเข้าใจปัจจุบันอนาคตกับอดีตอย่าไปกังวลกับมันมากทำปัจจุบันให้ดีทุกอย่างก็จะดีขึ้นมาเป็นลำดับนั่นเองสมาธิมีส่วนเป็นอย่างมาก